อ่าสวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ในเกม สงครามเวียดนาม อ่ามาอยู่ในตอนจากภาคที่เรามาลุยกันเลย ลุย เฮ้ยมึงนั่งทำอะไรอ่ะ อืมแดกข้าวกันใหญ่เลยนะพวกมึงนะ อะไรอะไรอะไรควักปืนเหรอ มึงไม่ได้แดกหรอกเฮ้ย ใครวะฮะ ไม่ตายอีกมึง ไอ้ไอ้ห่าอืม อืมอืม อะไรอะไรฮะ อะไรพวกมึงฮะ มึงเข้ามาดิฮะ อืมกักระเบิดใช่ไหม มึงไม่ได้แดกหรอกแก โอ้ไอ้ฮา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 เก็บปืนโอเคเอ็มหนึ่งก้อนหนึ่งหนึ่งก้อนอืม อยู่ไหนฮะอยู่ไหน มันตายแล้ว โอ้ยไอ้ฮาไม่ไหนวะ นี่ไงฮะ โอเค เอเอเคกูอยู่ไหน นี่นี่นี่เออ โดโดโด เยี่ยมโอ้โห ไหนวะ อ๋อเพื่อนเราเดินติดกักระเบิดแล้วไป เฮ้ย เพื่อน มาเร็วๆโอ้ไป ลุย ลุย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  ลุย เฮ้ย ลุย ลุย โอ้ยโอ้ยยังไงต้องมีอะไรสักอย่างอืมมึงมึงมึงอะไร มึงอะไร มึงอะไร มึงอะไรฮะ มึงอะไร เอาระเบิดไปแล้วไประวังอืม ตายไหมทีนี้ฮะโอ้โห เฮ้ยเอ๋แป๊บนั่นไงนั่นไง ไหน เฮ้ย โดโดโด อืมอืม อืมตายซะพวกมึง บาย ลุย มันกักระเวิงนี่วะ ไม่ใช่ไม้ไผ่แกก่อนอย่าโดนมีใครมาโดน ลุย <coughs> ลุย วิ่งไป เฮ้ย อืมอืมอะไรอะไร มาพวกมึง เฮ้ย รถมันไปแล้วโอ้โห อืม ตายซะไอ้พวกหา โอเค ไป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  เฮ้ยโดโดโด ไปละ ไป <coughs> ไปเร็วๆเอาเอา ไปละ ครับ อาจจะไว้